สวัสดีครับ เล่าไปวิ่งเล่าไปเที่ยวนะครับ วันนี้ เรามาลอง Nike Vaporfly Next Percent นะครับ สอง ซึ่งจะบอกเลยว่าเท้าของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ก็เอามาลองดูกี่กันเลยนะครับ อันนี้เปิดครั้งแรกได้มาสองวันนะครับ พอดีไปงานวิ่งก็เลย เพิ่งจะมารับสินค้า แล้วก็มาเปิดพร้อมกันวันนี้เลย <laughs> เห็นอะไรกันแล้วหรือยังนะครับ ค่อยเอาออกมา โอเค ของนี้ก็วางไว้ก่อน อ่าเปิดกันพร้อมกันเลยดีไหมไหนล่ะตรงนี้เอานะครับแกรมแกรมแกรมสีอะไรเอ่ยที่จะออกมาปั๊บชิติดอยู่เดินออกมาข้างเดียวนี่นี่นะครับ เจ้าสีนกแก้วของเรา สีสันสดใสมาก ผมว่าอันนี้เป็นการลองครั้งแรกนะครับกับเจ้า Next Percent สอง มาดูอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับสักครู่นะครับดูกันชัดๆเลย สีสันสดใส น้ำหนักก็โอเค ได้เบา ถ้ามีความบางนะครับ ก็นี่สองคู่เทียบกันเลย อันนี้ที่เราได้มาก็จะเป็นเบอร์ เก้า ยู เอส นะครับ ในราคา หกพันหกร้อย บาท ค่าส่งอีก แปดสิบ บาทนะครับ สีสันสดใสเดี๋ยววันนี้จะลองไป ใช้ วิ่งดูนะครับ แล้วผลจะเป็นยังไงเหมาะกับเท้าเราซึ่งเป็นเท้าออกจะ หน้ากว้าง <laughs> หรือไม่ก็ ติดตาม กันนะครับ เล่าไปวิ่งเล่าไปเที่ยวครับ บ๊ายบาย กับเจ้า Vaporfly Next Percent สอง นกแก้วครับ เขาบอกว่าสีนกแก้ว ไป สวัสดีครับ